สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับเนาะวันนี้ ตามสัญญานะครับ ผมก็จะพามา ดู รีวิวการเพาะเลี้ยงด้วงนะครับ สูตร วิถีคนเมืองเหนือเขาเนาะสูตรของผมเองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาพอส่วนผสมนะครับ ว่าจะมีอย่างกันพ่องเนาะที่เราจะเอามา ทำเป็นอาหารนะครับ ให้ด้วงกินนะครับ เดี๋ยวมาพอเนาะ ครับสำหรับส่วนผสมนะครับเนาะก็จะมี นี่ครับหลักๆเขาก็จะเป็น เปลือกมะพร้าวนะครับเนาะเปลือกมะพร้าวเนาะ เขาเนี่ยเอามาซับเป็นลักษณะนี้นะครับ ซับแล้วเอาแช่น้ำไว้ประมาณสัก หนึ่งคืนนะครับเพื่อให้ เนี่ย มันอมน้ำนะครับอมน้ำไว้นะครับ เขาก็แช่น้ำไว้ประมาณสัก คืนหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ นี่ผมจะใจเป็น มันแก้วเนาะมันแก้ว มันแก้วบ้านเฮาน่ะซับเป็น เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าจี้เลยนะครับ <laughs> อาจจะใจลูกเต๋าเนาะซับเป็นประมาณนี้นะครับ บาง ถ้าเฮาบ่มีมันแก้วนะครับเนาะเฮาก็จะใจ มันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลัง หรือว่าจะเป็นฟักทองก็ได้เนาะแต่วันนี้ ผมจะใจ มันแก้วเฮานะครับ ส่วนผสมต่อไปก็จะมีส่วนประกอบมันเนาะ นี่ก็จะเป็น มะละกอเนาะบักเกเตดบ้านเฮาเนี่ย เดี๋ยวเรามาพอขั้นตอนการทำเนาะว่าเราจะเอาใส่ตอนไหนตอนไหนจะได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาบมะพร้าว แห้งๆเนาะคือมันจะแห้งอ่ะคือซับเป็นจะอี้นะครับมะพร้าวมะพร้าวนุ่มเขาเนี่ย ซับเป็นจะอี้เดี๋ยวมาพอนะว่าเราจะเนี่ยจะได้กันนะครับ ทางเพก็จะเป็น อาหารหมูนะครับอาหารหมูกับแกบผสมกัน ผมจะใช้อาหารหมูกับแกบผสมกันเนาะเพื่อ เขาจะจะได้อ๋อเร่งให้มันเติบโตเร็วนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาบ่าใส่แกบเนี่ยมันอาจจะโตจ้า มันก็จะใช้เวลาเมื่อหน่อยอีกนาเนาะ สำหรับไข่ตีบาบาใส่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาพอนะครับว่าเราจะแยกจะได้กันเนาะ เออเรามาพอหัวใจรักของเขา ตี ขาดไปได้นะครับ ก็คือ นี่ครับ แม่พันธุ์มันเนาะ กลุ่มแม่พันธุ์มันก็จะเป็นนี่ครับ ตัวหวังเนาะหรือว่า เปิดห้องได้ด้วงกวงง่วงนี่ก็หา ครับ อันนี้ตัวแม่นะครับเนี่ยสังเกตตัวแม่นะครับมันจะ งวงจะยาวนะครับแล้วก็ บริเวณงวงเนี่ยมันจะมีขนนะครับมันมันเคยหันชาติอาหารข้าวครับเนี่ย นี่ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดพอเนาะ เนี่ยแม่พันธุ์ที่ผมเพาะไว้นะครับ มันก็จะเข้า ผมห้องว่าเข้าเลาะเป็นจีอี้นะครับเข้าแด้เองเนาะเป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเพาะแม่พันธุ์แล้วนะครับมันก็จะเป็น เข้าเลาะเป็นประมาณจะอี้เนาะ นี่เดี๋ยวผมจะแกะพอกันเนาะ มันจะมี แม่มันอยู่ในนี่ก็นะครับสังเกตดูครับมันจะห่อตัวเป็นจี้เลย เออมีก้อนนี่ มีก้อนโอ้มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่หันก็ครับเนี่ย แน่ครับ ออกมาละแน่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ตัวประมาณนี้นะครับ ดวงกวางเงางวงเงานะครับ อันนี้ตัวแม่นะครับเนี่ยสังเกต สังเกตงวงนะครับ งวงจะ ยาวแล้วก็จะมีขนนะครับเนี่ยขนบริเวณนี้นะครับนี่มันอาจจะหามาชัดเนาะ นี่ครับนี่ครับ มันมีขนนะครับ เลี้ยวเล็กเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้กัน ตัวผู้ก็จะเป็น อันนี้ตัวแม่ตัวแม่นะครับเนี่ยยาวๆนี่เดี๋ยวผมดูขอเสาะพอตัวผู้ให้พอกำเนาะ โอ้มีกับตัวแม่ อ่านี่ครับ ตัวผู้นะครับ จะสั้นนะครับวงจะสั้นแต่จะมีขนนะครับสังเกตขนดำๆนะครับข้างบนนี่นะครับข้างบนนี่นะครับ ถ้าเรามองเนี่ยเราก็สังเกตเงียงๆดูเห็นน้อยนะครับเนี่ยมันจะมีขนอยู่บริเวณนี้เนาะ ถ้าบนงวงมันนี่นะครับ เดี๋ยวพอขั้นตอนการทำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแกะให้พออันก่อนนะครับเนี่ยที่ผมเพาะพันธุ์ไว้เนาะที่ว่ารอรอดูเองเนาะ เนี่ยนี่มีกออู้อันนี้ตายแล้วครับเนี่ย บางตัวก็ตายนะครับ บางตัวก็ตายบางตัวก็ไม่ค่อยนี่ เดี๋ยวพออันนี้เนาะ แน่อันนี้มันตายครับแน่ก็ครับอยู่นี่นะผมดึงออกมาแล้ว เดี๋ยว โอ้อันนี้ตัวผู้นะครับเนี่ยตัวผู้นะครับ สังเกตพอนะครับงวงจะสั้นแล้วจะมีขนอยู่ข้างบนเนาะข้างบนนี่เนาะครับ นี่หันก็หันขนมาครับขนน้อยๆบนนั้นเนาะ ครับ อ่ะเดี๋ยวพอขั้นตอนการทำนะครับ ครับผมก็เริ่มแนะนำไปนะครับ หลักๆของเขาจะเป็นนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องโม่มะพร้าวนะครับอันนี้คือ ผมก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนาะเพราะว่าเครื่องปั้นมะพร้าวแต่เนี่ยมันก็ ราคาสูงนะครับเป็นหมื่นสองหมื่นปุ่นนะครับอันนี้ผมก็ ดัดแปลงนะครับทำคนเดียวเนาะ ก็จะเอาใจถังเหียนะครับ นี่นี่ก็จะเป็นใบมีดตัดหญ้านะครับใบมีดตัดหญ้า ข้างล่างท่านก็จะเป็นทำเป็นเหมือนกล้วยๆนะครับคือเหมือนก้นหอยเนาะ คือปั่นมะพร้าวขึ้นมาแล้วก็ใบมีดข้างบนเนี่ยใบมีดตัดหญ้าเขาเนี่ย ก็จะ ซับซับซับมะพร้าวให้ละเอียดนะครับเนาะแน่ครับ ภูมิปัญญาเขานะครับข้างหลังก็จะเป็นไดเนาะครับ ทำกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวพอขั้นตอนการทำเนาะ ครับอันดับแรกนะครับ ผมจะเอาบะเป้าที่เราซับไว้เนาะ ลงไปปั่นนะครับ ในเครื่องปั่นของเขาเนาะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะ <laughs> เท้าที่เขาปั่นไว้ตะกี้เนาะ เขาก็จะ เขาปั่นกับน้อยนะครับเนาะ ปั่นกับน้อย เพราะว่าถ้าอันเดียวเครื่องเขาจะปะแป้นะครับ เครื่อง หมูป้าเขาจำแป้นะครับแน่ครับละเอียดเป็นจีเลย <laughs> ใครจะลองเอาไปทำก็ได้นะครับ นี่ บสงวนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> มาสงวนลิขสิทธิ์เด้อ ต้นทุนถูกนะครับนี่ประมาณห้าหกพันนะครับ ราวๆนี่นะครับ เขาก็มีสตางค์ไปซื้อเครื่องใหญ่เนาะ แปลง นี่ครับ <laughs> หน้าตาเขาเป็นไงเนี่ยครับมันเป็นตีกินมันนะครับเนี่ยเป็นตีกินของ ด้วงเนาะถ้ามันเกิดเป็น ด้วงมาแล้วมันก็จะมากินเนี่ย ส่วน ของ บะเป้าที่เขาปั้นเนี่ยนะครับ <coughs> นี่เขาก็มาดูข้างในกันนะครับเนาะที่เขาปั้นตะกี้ เป็นไงครับเครื่องปั้นเขา <laughs> ใจได้ก็ละเอียดเลยเนาะ ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย ไทยประดิษฐ์เขานะครับ เครื่องให้มันกับไข่แป้งแกเนาะเราก็ต้องพลิกแพงเอานะครับ จกเอาแต่อย่างว่านะครับต้อง เวลาเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไงเนาะเพราะว่ามันมี safety นะครับเราต้องดูไฟดูอย่างดีนะครับเนี่ยเครื่องตัดใบมีดตัดหญ้านี่คมขนาดนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังเอานะครับ นี่ครับมันจะกินเจี๊ยะนะครับสังเกตดูที่มันเป็น ฝอยๆเจี๊ยะ ตัวด้วงเขาเนี่ยมันก็จะดูดกลิ่นนะครับ นี่ ครับหลังจากที่เขา ปั่นบะเป้านะครับให้ได้แบบนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมาใส่ เปไว้เนาะหรือว่าใส่ถังไว้เนาะแบบนี้เลยนะครับเขาก็จะเอา มันแก้วเนาะที่เขาซับไว้ตะกี้นะครับ เอามาคลุกครับ บะเป้าที่เขาปั่นไว้นะครับเออเนี่ยคลุกเข้าเข้ากันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมันแก้วเนี่ยมันก็จะเป็น อาหารนะครับ ทำให้ด้วงเขาเนี่ย เจริญเติบโตเร็วเนาะ อย่างว่านะครับใจอย่างอื่นก็ได้นะครับมันสำปะหลังหรือว่าฟักทองเนาะ ฟักแก้วบ้านเขา ก็ คลุกเข้าคลุกเข้ากันนะครับ สูตรนี้ง่ายๆนะครับลองมาทำกันดูเนาะ ก็มีหลายสูตรนะครับแต่สูตรผมก็ประมาณนี้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะ เอาน้ำเนี่ยเข้ามาผสมกับ แกบแล้วก็อาหารหมูเนาะ ทำให้ เพื่อจะให้ อาหารหมูและก็ แกบของเขา ละลายเข้ากันนะครับ เราก็แจ่ไว้สักพักหนึ่งนะครับ เอาเอาน้ำใส่ไปแล้วเนาะเออเออมันอาจจะไม่ใครหันนะครับ เนี่ยเราก็แจ่น้ำไปพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักกำเขาก็จะ ทำการบีบบีบบีบเนาะบีบให้ อาหารหมูเนี่ยมันละลายให้ให้หมดให้เสียงเนาะเดี๋ยวเราแจ่ไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับผมก็ลืมแนะนำไปเนาะตีเนี่ย เขาจะใจตีกี้นะเขาเขาจะใส่น้ำน้ำเปล่าไว้เหี่ยน้อยนะครับน้ำเนี่ยเติมไปเพื่อใจเทไปผสมกับอาหารหมูเนาะ ผมก็ลืมบอกไปว่าเนี่ยน้ำที่เขาเหลือจากการที่ว่าเขาแจ่แจ่บะเป้าไว้คืนหนึ่งนะครับ เขาจะเอามาใส่มันมันเปิดห้องได้หรอ มันจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะหอมบะเป้านะครับเนาะจะคือ คือเหมือนกับว่ามัน จะได้หรอ เหมือนธรรมชาติของด้วงนี่เนาะนะครับเอามาใส่ในนี้เลยนะครับน้ำที่เขาเหลือจากแจ่แจ่บะเป้าเนาะ นะครับ นี่ครับตะกี้ผมก็เอาใส่ไป <laughs> พอของละครับเนาะ ใส่ไปก่อนนี่ของละนี่นะครับ เขาก็จะละลาย แกบกับ น้ำแจ่บะเป้าเขาเนาะ น้ำที่เขาแจ่บะเป้าประมาณสักคืนหนึ่งคืนท่านนะครับ กับแกบกับอาหารหมูให้ละลายให้เข้ากันนะครับเนี่ยนี่ก็ละลาย เกือบจะได้ที่ละนะครับ ละลายแตะๆเนาะ นี่ นี่ครับนี่ก็จะนี่ก็จะเป็นแกบเนาะ แกบกับอาหารหมูแล้วก็ น้ำแจ่บะเป้า ก็เติมน้ำไปเห็นหน่อยให้ให้ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ให้ไปไปโอโลโอโลจะอีนอ เดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปทำกำ ครับหลังจากหั่นนะครับที่เขา ผสมอาหารหมูอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาจะเทลงไปตะตี ย้ายบะป้าที่เขาผสมไว้นะครับ เทลงไปเลย ครับพอประมาณก่อนเนาะ เขาจะใจประมาณ อาหารหมูเกินกิโลนะครับเนาะแล้วก็ เก็บแฮม เกินโลนะครับเกินต่อเกินนะครับ เราก็รอสักพักหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นเราก็ คลุกเข้าเหมือนเดิมนะครับคลุกเข้าให้เข้ากัน นี่ละสูตรอาหารมันเนาะ ครับ เข้าเข้ากันเลย ง่ายๆนะครับสูตรนี้ลองไปทำกันดูนะครับ เขาบ่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาเขาเอาไปกินหรือว่าไปอย่างเนาะมันจะมีแหมขั้นตอนหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะเวลากินเนี่ยมันจะซาบอาหารหมูก็หาอย่างนี้เนาะ เป็นจะห้องจะได้อ่ะผมจะมีวิธีการแหมวิธีหนึ่ง พอเขาเลี้ยงได้ประมาณสัก เดือนนี่นะครับเลี้ยงได้ประมาณสักเดือนเนาะเขาก็จะ เขาก็เขาจะแยกตัวด้วงนะครับออกมาแหมตีหนึ่ง นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เขาจะเอาบะเป้าอย่างเดียวเลยบะเป้านุ่มบ้านเขาเนี่ย เอามาซับซับซับให้มันกินนะครับ หลังตอนนั้นนะครับเนาะแหมประมาณสักสามสี่วันเนี่ย ด้วงก็จะออกมาน่ากินนะครับ บ่มีกินบ่มีอย่างเลยนะครับหอมหวานนะครับเนาะ <laughs> ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันเนาะ ดีให้มันติดกันนะครับ อันจะได้นะครับลองบีบดูนะครับว่าข้างน้ำได้ประมาณเมื่อกี้ นะมันจะมีน้ำนะครับเนี่ยมีน้ำตัวนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงนะครับเนาะ สูตรเฮาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ต้องขออภัยตัวอาจจะบา บางทีอาจจะบาตรงกับเจตนารมณ์ของของ หลายท่านหลายคนนะครับผมก็ขอสุมาด้วยนะครับก็ตามวิธีเฮานะครับเนาะตามสัญญาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับ อ้าว ผสมคลุกเข้าคลุกเข้ากันละกาเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะ ทำการปล่อยแม่พันธุ์ละกันนี่นะครับ เราจะปล่อยแม่พันธุ์กันละ ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นเราจะปล่อยแม่พันธุ์เนาะครับแม่พันธุ์นี่เขาก็จะใจ เจ็ดกู้นะครับปู้เจ็ดแม่เจ็ดตัวเนาะแล้วก็ตัวปู้แห่งเจ็ดตัว ตัวผู้กับตัวเมียเนาะเจ็ดคู่ด้วยกันนะครับนี่ ที่ผมแนะนำไปตะกี้นะครับมันจะสังเกตดูนะครับตัวผู้กับตัวแม่เนาะมันเหมือนกันเนาะมันเหมือนกันตรงที่งวงนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ย จะเลี้ยวเล็กนะครับไม่มีขนเนาะตรงงวงนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะ สั้นใหญ่สั้นนะมันจะใหญ่น้อยนะครับแล้วมันจะสั้นแล้วก็จะมีขนตะตี งวงมันนะครับ นี่ครับเราก็เอาแม่พันธุ์ปล่อยไปเลย ประมาณเจ็ดคู่นะครับนี่ผมจะปล่อยหนักหน่อยบางปกตินี่ก็จะใส่ประมาณหกคู่นะครับแต่วันนี้ผมจะใส่เจ็ดนะครับ เพื่อจะได้ด้วงหลายๆเนาะ <laughs> ครับ หลังจากนั้น เขาก็จะ บะเป้าที่ผมไปแนะนำข้างต้นตะกี้เนาะ เอามาวางไว้นะครับทำแปลงบ้านให้มันเนาะ แปลงบ้านให้แม่พันธุ์อยู่นี่ แปลงบ้านให้มัน ครับ มันก็จะมาอาศัยอยู่ปื้นเนี้ย หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะละกอนะครับบะกล้วยเตดบะกล้วยเตดเขาเนี้ย เพื่ออย่างครับเป็นอาหารสำหรับพ่อแม่พันธุ์เขาเนาะ มันก็จะมากิน มะละกอเขาเนี่ยบะกล้วยเตดเขานะครับเขาก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะมากัดกิน จะให้แม่พันธุ์เนี่ยแข็งแรงเติบโตได้เต็มที่เนาะครับ ถ้าแบบมี บะกล้วยเตดหรือว่ามะละกอเนี่ยเขาก็ใส่กล้วยนะครับ กล้วยบ้านเขาเนี่ยกล้วยไตกล้วย ได้ทุกกล้วยเนาะคือมันกินนะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเซพิธีนะครับเขาก็จะใช้ ฝาปิดนะครับฝาปิดด้วงเนาะ ปิดเป๊ปิดเนี่ยปิดถัง ปิดไปเลยลักษณะนี้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณ ถ้าเป็นหน้าหน้าฝนเนี่ยเป็นหน้าหน้าของมันเนาะมันจะใช้เวลาอยู่กับประมาณ สิบห้าวันนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันหน้าหนาวเนาะผมก็ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก หนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆน้อยๆเนาะ ระหว่างที่เขาพักไว้เนี่ยเขาเขาเอาเพาะพันธุ์ไว้เนี่ยเขาก็ต้อง ไปยุ่งอย่างกับมันเตือนครับจนกว่าประมาณสักหนึ่งเดือนนี่เท่านั้นเนาะเขาก็ลองมาเปิดพอนะครับแล้วก็ควัดดูเหมือนกันว่าเออมันมันมีตัวด้วงอยู่ก็นะครับ นี่ เป็นอันเซพิธีนะครับเดี๋ยวผมจะปาไว้พอ ถังที่ผมเพาะพันธุ์ไว้เนาะ ที่ว่าผมเนี่ยไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่นี่เขาก็ เซพิธีละสำหรับพิธีที่ว่า เพาะเลี้ยงสูตรผมก็เป็นประมาณนี้เนาะเพาะเลี้ยงเขานะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปพอ ลงเรือน <laughs> อีกละลงเรือนว่ะ ถังที่ผมเพาะพันธุ์ไว้นะครับ นี่นะครับที่ผมเพาะพันธุ์ไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยเขาจะเอามาเขาก็จะเอามา เอาไว้ใครจะมีพวกนี้ผมก็มาใส่ในห้องเนาะห้องห้องในห้องเก่านะครับนี่ เขาก็จะปิดหน้าต่างเห็นเนาะ คือโดยธรรมชาติของด้วงนะครับจะชอบ อากาศอุณหภูมิประมาณว่าร้อนชื้นนะครับเนาะ เนี่ยผมก็จะเอามาไว้ในห้องแบบนี้เลยนะครับเขาก็รอเวลาเนาะว่า ถึงเวลาที่เขากำหนดว่ามันจะใหญ่ละกันนะครับเขาก็เอามาออกมานะครับเนาะอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วนั่นเนาะ ครับวันนี้วิถีคนเมืองเหนือนะครับก็ขอฝากวิถี เฮานะครับวิธีการเลี้ยงด้วงแบบประยุกต์เนาะครับ วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดผมขอสุมาอภัยนะครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมวิถีคนเมืองเหนือได้มีกำลังใจ ทำคลิปดีๆเสนอให้ พี พี ไอ ต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ